ค่ะ สวัสดีวันจันทร์ที่ 28 พฤศจิกายน 2565 นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านของเราปิดการขายหนึ่งรายการนะคะ เป็นแทรกเตอร์รุ่นนี้เลยนะคะ กับแทรกเตอร์คูโบต้า B2440S คันนี้พวงมาลัย power นะคะ คันนี้ลูกค้าสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์นะคะ ปลายทางอำเภอศรีเทพนะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ไว้ใจสั่งซื้อสินค้าออนไลน์จากร้านของเรานะคะ ปลอดภัยได้รับสินค้าแน่นอนนะคะ สั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์นะคะ คันนี้สวยสีเดิมทั้งคันเลยนะคะ กับคูโบต้า B2440 พวงมาลัย power อุปกรณ์ครบมือนะคะ เป็นตัวรถโครงการอ้อยแล้วก็โรตารี่นะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้นะคะสวยๆเดิมๆเลยนะคะ สนใจนะคะ 0946022291 นะคะ ร้านอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ หรือว่าจะทักไลน์แม่ค้ามาได้เลยนะคะ 0946022291 นะคะ หน้าเพจ Facebook เรานะคะ เพจชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ ปักหมุดใน GPS ได้เลยนะคะ ลูกค้าถ้าจะมาดูสินค้านะคะ ชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ ที่ร้านเรายังมีให้เลือกอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคูโบต้า B2440S นะคะ แล้วก็เป็น B21 นะคะ อีก 3 คันนะคะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจสั่งซื้อสินค้าออนไลน์จากร้านของเรานะคะ กับชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ 28 พฤศจิกายน 2565 นะคะ ปิดการขาย 1 รายการนะคะ กับชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ ตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ ปักหมุดใน GPS ได้เลยนะคะ ลูกค้าชาญชัยแทรกเตอร์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ